I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แฟนหงส์แดงเตรียมเฮของเด็ดแทนโมมาเน่ลิเวอร์พูลใกล้ซิวตัวปีกฟอร์มฮอตจากปอร์โตมาร่วมทีมจะได้สมาชิกใหม่ลิเวอร์พูลครับใกล้ที่จะได้สมาชิกใหม่ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะฤดูหนาวนี้ หลังจากพวกเขาเตรียมคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซปีกตัวจี๊ดจ๊าดจากปอร์โตมาเสริมแกร่งซึ่งงานนี้ศักยภาพของนักเตะสามารถทดแทนการขาดหายไปของโมซาลาห์และซาดิโอ มาเน่ได้อย่างลงตัว ลิเวอร์พูลครับสโมสรขวัญใจมหาชนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษใกล้ที่จะได้ตัวหลุยส์ ดิอาซปีกตัวเก่งจาก FC ปอร์โตมาร่วมทีมด้วยค่าตัวประมาณ 60 ล้านปอนด์ราว 2,640 ล้านบาท โดยนักเตะทีมชาติโคลัมเบียทำผลงานได้อย่างสุดยอดกับต้นสังกัดจนทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะฟอร์มร้อนแรงที่สุดในยุโรปและได้รับความสนใจจากหลายๆทีมยักษ์ใหญ่ในช่วงที่ผ่านมา โดยสำหรับหงส์แดงนะครับอยากได้ปีกในวัย 24 ปีรายนี้อย่างมากเนื่องจากเป็นผู้เล่นที่เหมาะสมที่จะเข้ามาทดแทนการขาดหายไปของโมฮาเหม็ดซาลาห์และซาดิโอ มาเน่ที่จะต้องไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นในช่วงเดือนมกราคม โดยทางด้านเจอร์เก้นคล็อปกุนซือเดอะเรดประทับใจผลงานของดิอาซมาตั้งแต่ตอนที่นำทีมปะทะกับปอร์โตในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม 2 แมตช์ในเดือนกันยายนและพฤศจิกายนจริงๆแล้วนะครับนายใหญ่ชาวเยอรมันตั้งใจจะรอซื้อดิอาซในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ด้วยการที่ทีมต้องขาด 2 แนวรุกคนสำคัญรวมทั้งยังมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนทำให้เขาต้องยอมทุ่มเงินเพื่อคว้านักเตะมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งรอบ 2 นี้นะครับแต่นี่ดิอาซซึ่งมีรายงานมาว่ามีค่าฉีกสัญญาจำนวน 67 ล้านปอนด์ราว 2,948 ล้านบาทโชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นด้วยการซัดไป 11 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ให้กับปอร์โตในการแข่งขันในทุกรายการเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาและทำงานอย่างสุดยอดกับทีมชาติโคลัมเบียในศึกโกปาอเมริกาในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วด้วยการยิงไปถึง 4 ประตูนะครับ แฟนๆก็ต้องอดใจรออีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอความคืบหน้าแอดมินจะรายงานนะครับแต่สื่อบอกว่าจอได้สมาชิกใหม่นะฮะ กลับพรีเมียร์ลีกนักข่าวดังยืนยันเจอราร์ดตามจีบคูตินโญ่วิลล่าอยากลองของฟิลิเป้คูตินโญ่กองกลางของทีมบาร์เซโลนามีแววหวนกลับมากู้ชื่อในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกยกแล้วนะครับหลังได้รับความสนใจจากหลายทีมในเกาะอังกฤษโดยเฉพาะสโมสรแอสตันวิลล่าของกุนซือสตีเวน เจอราร์ดดาวเตะซัมเมอร์บราซิลตกเป็นข่าวกับหลายสโมสรในเมืองผู้ดีทั้งลิเวอร์พูลทีมเก่าของเขาที่โดนลือว่าสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขารวมทั้งอาร์เซนอลสเปอร์และนิวคาสเซิลกระทั่งล่าสุดนะครับมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วว่าคูตี้อยากกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอีกรอบเนื่องจากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังยืนยันว่ามี 3 ทีมที่สนใจที่จะยืมตัวฟิลิเป้คูตินโญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสโมสรสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าซึ่งมีสตีเวน เจอราร์ดที่เคยค้าแข่งกับเขาในถิ่นแอนฟิลด์มาก่อน อาร์เซนวิลล่านะครับได้ติดต่อไปหาเอเจนต์ส่วนตัวของฟิลิเป้ กุนโยโดยตรงเพื่อพิจารณาขอยืมตัวแต่ถึงขณะนี้ยังไม่มีการตกลงกันและยังไม่มีการทำสัญญากันโรมาโน่ทวิตเมื่อวันที่ 5 มกราคม กุนโยกำลังเจรจากับ 3 ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกเขาเปิดกว้างที่จะย้ายออกจากบาร์เซโลนาตอนนี้นักเตะชาวเมืองกาแฟย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปค้าแข่งกับบาร์เซโลนาในปี 2018 ด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 105 ล้านปอนด์ราว 4,763 ล้านบาทซึ่งสามารถเพิ่มไปเป็น 140 ล้านปอนด์ราว 6,351 ล้านบาทได้นะครับแต่ไม่ประสบความสำเร็จในทีมแคมป์นูเท่านั้นยังไม่พอนะครับหลังจากที่คูตินโญ่อำลาหงส์แดงของทีมเจอร์เก้นคล็อปแล้ว ลิเวอร์พูลก็ประกาศสัปดาห์ได้ทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและแชมป์พรีเมียร์ลีก ขณะที่ในเวลา 3 ปีนะฮะคูตินโญ่กับทีมดังของแคว้นกาลาตาลุญญาบาร์เซโลนาสตาร์บราซิเลียนได้ลงสนาม 106 นัดและทำเป้าไปได้ 26 ประตูแถมเคยถูกปล่อยให้กับบาเยิร์นมิวนิกยืมตัวไปใช้งานในซีซั่น 2019 อีกด้วยนะฮะ ฝืนไม่ไหวอย่างเป็นทางการเกมขับเราครับรอบตัดเชือกอาร์เซนอลลิเวอร์พูลเลื่อนแล้วโดนเลื่อนแล้วตามคาดนะครับเกมอาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูลรอบตัดเชือกคาราบาวคัพยกแรก โดนเลื่อนแล้วนะครับเหตุทีมเยือนนะฮะโดนโควิด -19 เล่นงานจนอ่วม ฟุตบอลคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่อาร์เซนอลเปิดรังเอมิเรตส์สเตเดียมตอนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลในวันพฤหัสบดีที่ 6 มกราคมนี้ถูกเลื่อนการแข่งขันออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังทีมหงส์แดงติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ไปหลายราย ในเวลานี้นะครับมีนักเตะลิเวอร์พูลและเจ้าหน้าที่หลายคนเลยนะฮะติดเชื้อโควิด -19 รวมทั้งเจอร์เก้นคล็อปกุนซือชาวเยอรมันและเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล จนต้องปิดศูนย์ฝึกซ้อมของสโมสรลิเวอร์พูลไปแล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลได้ยื่นเรื่องนี้ต่อ English Football League หรือ EFL ให้เลื่อนเกมพบกับอาร์เซนอลไปก่อนที่ EFL ซึ่งดูแลการแข่งขันรายการคาราบาวคัพตัดสินใจเลื่อนตามคำขอของหงส์แดงในที่สุดนะครับตอนนี้เป็นการคาดการณ์กันว่ามีเคสที่ติดโควิดใหม่ของลิเวอร์พูลเพิ่มมากถึง 14 รายในสโมสรเลยทีเดียวนะครับ หนักจริงๆลิเวอร์พูลสั่งปิดศูนย์ฝึกซ้อมหลังจากโควิดระบาดหนักปิดแคมป์เรียบร้อยแล้วแคมป์ลิเวอร์พูลครับเจอโควิดป่วนหนักล่าสุดต้องปิดศูนย์ฝึกซ้อมของสโมสรแล้วหลังทั้งนักเตะสตาฟโค้ชรวมถึงเจอร์เก้นคล็อปและเป๊ปลินเดอร์ติดเชื้อกันหมดไปแล้ว ลิเวอร์พูลครับประกาศปิดแอสซาเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ศูนย์ฝึกซ้อมของสโมสรลิเวอร์พูลเมื่อวันพุธที่ผ่านมาคือวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมานะครับเพื่อหยุดยั้งการระบาดหนักของเชื้อไวรัสโควิด -19 หงส์แดงครับได้ตัดสินใจปิดศูนย์ฝึกซ้อมที่เคิร์กบี้หลังปรึกษากับหน่วยงานสาธารณสุขของเมืองผู้ดีหลังจากที่ทีมต้องยกเลิกการซ้อมทั้งเมื่อวันอังคารและวันพุธที่ผ่านมา ในเวลานี้มีนักเตะลิเวอร์พูลและเจ้าหน้าที่หลายคนภายในทีมติดโควิดรวมทั้งเจอร์เก้นคล็อปกุนซือเชอร์มันและมือขวาของเขาเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยผู้จัดการทีมอีกด้วยลิเวอร์พูลครับยังไม่ได้เปิดเผยว่าจะปิดศูนย์ฝึกซ้อมของสโมสรนานแค่ไหนนะครับแต่ดีแอตแลนติกสื่อเมืองผู้ดีคาดการณ์กันว่าน่าจะใช้เวลาอย่างน้อย 48 ชั่วโมงนะฮะ เทรนต์เราหงต้องชนะต่อเนื่องและรอคว้าโอกาสเมื่อคู่แข่งผิดพลาด เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับแบ็กจอมบุกของลิเวอร์พูลชี้ว่าทีมของหงแดงลิเวอร์พูลต้องทำให้แน่ใจได้ว่าเมื่อต่อไปนี้จะต้องฉกฉวยโอกาสจากความผิดพลาดของแมนเชสเตอร์ให้ได้โดยเป้าหมายก็คือการเก็บชัยชนะต่อเนื่องให้มากที่สุดในเกมที่เหลืออยู่ ลิเวอร์พูลครับพลาดท่าสะดุดเมื่อทำได้แค่เสมอกับเชลซีทำให้ในเวลานี้พวกเขามีคะแนนตามจากฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง 11 คะแนนและแม้ว่าจะแข่งน้อยกว่า1นัดก็ตามทีนะครับ เราทำอะไรไม่ได้มากนักไปกว่าพยายามที่จะเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นับจากตอนนี้ไปจนจบฤดูกาลเทนส์กล่าวหลังจบเกมเสมอกับเชลซีเราเพิ่งผ่านจุดครึ่งฤดูกาลดังนั้นยังมีอะไรอีกมากมายที่เกิดขึ้นได้นับจากตอนนี้ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมเราต้องทำให้แน่ใจว่าเราโฟกัสกับตัวเองและทำให้แน่ใจว่าเรายังคงอยู่ใกล้กับพวกเขาที่สุดที่เราจะทำได้แต่มันเป็นเรื่องยากเราจำเป็นจะต้องเอาชนะพวกเขาเพื่อตัวเราเอง แต่มันเกี่ยวกับเราที่จะต้องทำให้แน่ใจว่าเราอยู่ในตำแหน่งที่ใช้ประโยชน์จากมันได้ถ้าพวกเขาทำแต้มหล่นนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 6 ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ